ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้ช่วยผู้นำทุกท่านนะคะของตำบลหัวตะพาน ชื่อชินีนาถยังสวยนะคะพนักงานอำเภอท่าศาลานะคะ วันเราได้นัดทีนี้นะคะและก็ทุกตำบลนะคะ ด้วยนโยบายของกระทรวงมหาดไทยให้เราจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครอบคลุมทุกหมู่บ้านซึ่งบางหมู่บ้านก็มีกองทุนแม่ของแผ่นดินอยู่แล้วนะคะใน ที่เรามีกองทุนแม่ของแผ่นดินเรามีเงินพระราชทานได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วนะทุกหมู่นะคะเพื่อเป็นทุนตั้งต้น เป็นเงินมงคลนะคะเป็นเป็นเงินที่ว่ามีความเป็นมงคลเป็นสิริมงคลของหมู่บ้านนะคะให้เราได้ขับเคลื่อนในเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแต่สำหรับหมู่บ้านอื่นที่ว่าเรายังไม่ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานที่นะคะก็มีนโยบายมาจากกระทรวงมหาดไทยว่าให้เราได้จัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาก่อนนะคะโดยที่ว่าตอนนี้เราไม่มีเงินสักบาทนึงแต่เราตั้งปลื้อที่ว่าเราได้มีกองทุนนี้เหมือนกับกองทุนแม่อื่นนะคะเราก็ต้องเอ่อเราก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้กับหมู่บ้านก่อน
ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่กระทรวงมหาดไทยก็กำหนดว่าทุกหมู่บ้าน อ่าจะต้องจัดตั้งเป็นหมู่บ้านแก้ไข หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะ แต่ว่าไล่ไล่ฐานคงจะไปคิดเลวเป็นการบ้านแล้วแล้วว่าเราจะทำหรือเพื่อจะให้เป็นหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นนี่ฐานต้องไปประชุมหมู่บ้านฐานก่อนว่านโยบายกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาจะขับเคลื่อนเรื่องกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องให้ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านฐานเข้าใจก่อนนะคะเข้าใจก่อนเขาถึงจะมารวมกระบวนงานกับเราเมื่อใดที่เขาไม่เข้าใจก็จะมีคำถามถามกันที่ว่าเอาไปทำไรเอาไปทำหรือ ทำเลวได้อะไรมั่งฐานต้องมีความต้องต้องสร้างความเข้าใจทุกครัวเรือนก่อนนะคะในวันเวทีประชุมหมู่บ้าน แต่ว่าคนที่ว่าหน้าว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินอนุมัติมาแค่ ปีละหนึ่งหมู่บ้านซึ่งรอยสิบหมู่บ้านอนุมัติเลยซึ่งหมู่บ้านเราผีไปแต่ก่อนเลยนะผีควรไม่ได้เลยก็เลยต้องตั้งขึ้นมาก่อนเลยนะคะภายในปีนี้นะคะนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเราสมัครสมาชิกแล้วเราต้องปั้นเลยนะกรรมการเนี่ยดูแลสมาชิกกี่คนกี่คนในความดูแลของฐานเองก็มูลค่าห้าครัวเรือนหนึ่งสมาชิกหนึ่งคนก็กรรมการหนึ่งคนดูแลสมาชิกห้าครัวเรือนหรือว่าครัวเรือนเจ็ดครัวเรือนก็แล้วแต่ถ้าฐานมีกรรมการหลายคนก็เราได้ดูแลลดลงลดลงแต่ถ้ากรรมการน้อยก็ดูแลหลายครัวนะคะแต่ในการทำงานนี้ดีอยากให้มีกรรมการหลายคน
ก็ก็ได้ก็ว่าเอาตามเอกสารมามาเนี่ย
ทำได้ไปถึงคนธรรมดาอยู่ในนี่ก็คือ